ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบานเธอเด้อตัวเฮาขอให้IGลงเฟซชื่อจะลงชั่วลงบ่เปลี่ยนเด้อเด้อเธอป้ายถ้าเธอนั่นตัวกันละขอให้เป็นมันจอยเด้อถ้าหัวชีวิตน้อยน้อยให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่ห้ามตัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมโยกกันหรือยังด้านหน้าเวที ขอบคุณค่ะ มามามาเอาโยกไปโยกไป หากว่าคุณรักปักตัวใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็พอตัว ใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะริรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระชอนนะถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานกันมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ไหนกำมือมาขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซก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 เข้ามาสิเฮ้เฮ้ มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งเจ๋งเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนเบอร์แปรคู่มะพร้าวดิบีบกะทิเท่าไร จะได้มัน ก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ สาวสวยเซ็กซี่ดูเอวหน่อย มาขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวอุบลราชธานีวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พวกเรามีนตราและอย่าเดอร์แบนรายงานตัวนะวันนี้นะ โอ้โห มาพร้อมกับลมหนาวเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
นะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ใช่ไหมคะบรรยากาศดีมากเลยที่นี่อากาศเย็นนานหรือยังคะ หรือว่าเพิ่งมาวันนี้เลย อ๋อ นี่บอกตรงๆเลยนะอากาศอย่างเงี้ยเป็นตะกินเบียร์แซบอยู่นะ
โอ้โห
แต่เห็นแล้วโต๊ะด้านหน้านี่เริ่มมี tower เป็นของตัวเองกันแล้วนะคะโต๊ะด้านหน้านะคะอ๋อทางนั้นยกขวด
เออ
ขออย่างเดียว ขวดเนี่ยยกดื่มก็พออย่ายกอย่างอื่นนะคะนะวันนี้นะ โอเคนะสัญญากันนะวันนี้เราดูคอนเสิร์ตแบบม่วนๆจอยๆนะคะ มันมีอีหลีบอแก้วสุดท้าย บอมีดอกค่ะเหลียวลงไปหน้าตาขี้เหล่าวสาร นะคะ
ครับ
ไม่ได้บอกแค่เขานะบอกตัวเองด้วย วันนี้ไม่มีแก้วประจำตำแหน่งมาเฉยนะวันนี้นะคะไม่รู้ว่าเขามีลานเบียร์ไม่รู้ว่าเขามี ไม่งั้นเอามาชนแก้วแล้วเรายอมได้ที่ไหนอ่ะมีนตราที่ลาอย่าเด้อแบนเนี่ยนะคะ
เออใช่ดิ
สาวสวยเซ็กซี่ยังไหวอยู่นะตอนนี้นะ ก็ คอมัน แห้ง ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
โอ้โหเศร้าเศร้าเศร้า
ร้องไห้ร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับระหายคอมันเลย อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วจะแล้วจะเริ่มต้นไป
พอเถอะ
เอาใหม่
พอเถอะ
เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้งเฮ้อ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 
โอ้โห
แม่นยังเดี๋ยวนี้
เขาชอบเขาชอบ
ห่วย
เขาชอบเขาชอบ
อ๋อชอบใช่ไหมอ๋อกรี๊ดชอบตกใจกรี๊ดเหมือนไล่เลยอ่ะ โอเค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  โอเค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  ห่วย เออน่ารักมากเลยขอบคุณมากค่ะ ฮะ อุ้ย
ฮะ
ครับ
เขาขอเพลงมาไง
เอาเพลงอะไรลูก
ขอเพลงมาเขาขอ เพลงที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพลงไม่ค่อยถนัดแต่ว่า
ไม่เคยเล่นกันด้วยอ่ะ
เดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวจัดให้หนึ่งท่อนนะคุณพี่เอาไปไหนแล้วขอเพลงแล้วเดินหนีไปเลยวันที่นี่ยาย จะเฝ้าไปเจ้าของเพลงเจ้าขอเพลงเจ้าถาฟังก่อนที่หลังห่วย นักร้องกำลังสิจัดให้ แต่ว่าไม่ค่อยถนัดนะคุณพี่ขาเพลงนี้ไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวจัดให้สักหนึ่งท่อนท่อนฮุกแล้วกันเนาะนะคะ ป้า
อ๋อหาคีย์ก่อนหาคีย์ก่อน
หาคีย์หาคีย์หาคีย์
ลองดูนะ ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ้องใจบ้องลับลับล่อล่อน้องแล้วบ้ามันใจ อย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป๋าเมียมาอีกรอบป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ้องใจบ้องลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันใจอย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้ อีลิป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยเอ้ยเฝ้าไปป๋าเมียมา
ไม่เคยร้องเลยเหรอลูก
ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ
โอ้โห
นะคะประมาณนี้ประมาณหนึ่งนะคุณพี่นะป๋าเมียนะคะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเอ้าผ่านกันมาหนึ่งช่วง
ครับช่วงสนุกไปละหนึ่งช่วง
ช่วงสนุกช่วงสนุกตอนนี้เข้าสู่ช่วงแบบว่าเป็นกันเองนะจอยๆนะคะมีชื่อช่วงว่าคุณขอมาเราจัดให้
ใช่ เราจัดให้
เมื่อกี้คุณพี่ขอไปแล้วคุณพี่ขอเพลงหนึ่ง นี่ไง เขาให้โทรศัพท์อีกแล้ว
โอ้ย
ไม่ใช่
ใจดีด้วยให้โทรศัพท์ด้วย
เออใช่เลย
ให้ทิปด้วย
แล้วเอาจริงเหรอ
เอาจริง เอาจริงเลยไปต่อเราไปต่อเลยเราทำเนียนเราทำเนียนนะคะ
เออ เออ
สำหรับใครนะคะ ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายด้วยกันตอนจบโชว์ทีเดียวได้ไหมคนสวยเดี๋ยวถ่ายด้วยกันทีเดียวตอนจบโชว์นะคนสวยนะนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเอาเพลงอะไรคะ ฮะ อุ้ยเนี่ย การขอเพลงเนี่ยบ่งบอกถึงลักษณะคนขอ
ฮะ
ครับ
บ่งบอกถึงลักษณะคนขอ
ขอเพลงอะไรลูก
คุณพี่คนสวยเดินมาเนี่ยดูจากการขอเพลงรู้เลยว่า
เออ
เป็นคนหักครอบครัว หูเลยนะคะเป็นคนหักครอบครัว ขนาดมาเที่ยวมากินเหล้ามาเบิ่งคอนเสิร์ตกันยังขึ้นหอดคนทั้งบ้านนะคะ วันนี้เขาเลยเดินเข้ามา เพื่อ ขอเพลงนะคะที่เกี่ยวกับคุณแม่ของเขานะคะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับคุณแม่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจัดให้สักหน่อยก็แล้วกันเนาะนะคะสำหรับบทเพลงนี้ค่ะแม่ฮะ ปลื้มใจจังแล้วมาเจอแม่ห่างกันจังเต็มตาหล่นนั่นนาอายุเอาไว้แล้วไม่เคยเศร้าสองตาทางก็ดูกระเทแถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมจะเคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของเดิมจะเคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
ยาวไป
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากมองแล้วมาคู่สร้างสมตาน้องเป็นสาวตากลมเสมอระโหระมาระโก
ยาวไป ยาวไป
สมาระหาระเกระมาสโหระมาระกา
ยาวไป ยาว
ซอระมาระฮาระบาระซาระบาระโหซาระมาระ
เดี๋ยว เคลียร์ก่อน
อะไรโอ้ยช็อต feel เนี่ย
เขาขอเพลงอะไร
เขาขอแม่ ห้าง
แม่ห้างมันเป็นเพลงอีสาน
เอา
อ้าวแล้วเมื่อกี้หนูร้องอะไรสมาระโหสมาระเฮมาแล้ว มันออกไปทางอินเตอร์เดียแล้ว
ไม่ใช่คืออย่างนี้ต้องอธิบายพี่ๆด้านหน้าเวทีให้เข้าใจ ทั่วถึงกันเดี๋ยวเขาจะมองเราผิดไปด้วยความว่าวงเราเป็นวง entertain นะคะในเมื่อใครขอเพลงมาด้านหน้าเวทีเราก็พยายามจะจัดให้ทุกเพลงนะคะแต่ว่าแม่ห้างเนี่ยมันติดอยู่นิดเดียวยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามานะเลยลองเป็นเวอร์ชั่นลบลิขสิทธิ์ให้ว่าไงเนี่ย
อ๋อหลบลิขสิทธิ์ให้
ร้องเป็นเวอร์ชั่นหลบลิขสิทธิ์เพื่อเอาใจเขาไงเขาเดินมาให้เงินด้วยถ้าไม่ร้องก็เกรงใจเขา
ร้องไงร้องไง
สมาระฮะระโหสมาระเกสมาระกาโซระมาระฮะสมาระโกระมาระ
เดี๋ยว ขยันร้องซะด้วย
ไม่ขยันร้องไม่เท่าไหร่ข้างหน้าขยันเต้นด้วยเนี่ย ก็อย่าเต้นดิมันมีคนเต้นมันเหมือนมีเพื่อนไงมันก็เลยร้องได้ไง
ไอ้จะไม่โดนก็จะโดนเมื่อกี้นี่แหละ
เอาเป็นว่าคุณพี่แม่ห้างเดี๋ยวหนูขอไปเคลียร์ลิขสิทธิ์ก่อน
ฮะ
งานหน้าเดี๋ยวกลับมาจัดให้นะคะเนาะ อายเขารอมาจังไดอายเขารอ ยางมากไกลๆยางมากไกลๆยางมากไกล
โอ้โห
จ้า หัวจังไดจับอีหยังยางมาจังสิเนาะ
อ่ะ จับมือ
จับมือเขาเฮ็ดจังสี่จับมือเขาเฮ็ดจังสี่ เจ้ายางมาจังสี่ตื่นเบิดเลยแหม โอ้ย จับมือเนาะค่ะเนาะ
และระยะมันได้ด้วยนะข้างล่าง
ขอบคุณหลายๆค่ะอย่าดึงแหวนอย่าดึงแหวนอย่าดึงแหวน
เฮ้ย
ว้าย จังไดจะว่าลอยเอาแหวนกันมาเนี่ย ว้าย จ้า ไม่แหวนเราไม่เท่าไหร่ให้พี่เขาเช็คแหวนตัวเองด้วยนะ
พี่ไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
บอกเลยยังมาจับมือนักร้องนี่เช็คขอมือเช็คแหวนเจ้าของให้ดีๆนะคะ คุณพี่อยากฟังเพลงอย่างคุณพี่ ฮะ เพลงไอ้มนแค่ลงไปแล้ว ลองไม่โอ้ <laughs> สู้ด้วย
สู้ด้วย
เอาอย่างนี้
ฮะ
เดี๋ยวจัดเวอร์ชันพิเศษ เวอร์ชัน
ขอเพลงพี่มนแคนอีกรอบนึงใช่ไหมไอ้ เดี๋ยวจัดให้เป็นเวอร์ชันไพเราะไพเราะหนึ่งท่อนนะหนึ่งท่อนนะไอ้นะ ให้คนบ่ฮัก ให้เขาบอดคักแล้วบ่ หัวใจ เจ้าจังมานั่งห้องไห้ สิเป็นสิตายป่านนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาซื่นจากน้อยแน่ตี มันซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้ามือนี้ ยังหัก ให้ อีกได้ บ่ ขอบคุณค่ะ ให้มา200นะคะ
ฮะ
ครับ
ร้องไปท่อนเดียวหนูทอนให้100อะ
ไป
หนูเกรงใจหนูเกรงใจหนูไม่ได้ร้องจบเพลงให้เกรงใจทอน
ไม่ หนูไม่เป็นไร
ให้ขอโทษให้เจ้า
มีทอนด้วย
เอาตรงๆไหม
นี่ ฮะ
ตั้งแต่เล่นดนตรีมากูก็เพิ่งเห็นนักร้องทอนตังค์ให้เนี่ย อ๋อใจดีร้องท่อนเดียว
เราใจ แฟร์ไงเราร้องให้เขาได้นิดเดียวเราต้องทอนเขานะคะ อ้าว จ้า
โอ้โห
อุ้ยคุณพี่อุ้ยข้อมือแหมป้าด
อะไรครับ
แล้วล่วงแล้วแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
สแกน QR code แน่นอน
เขาลวงแล้วสแกน QR code นะคะสำหรับด้านหน้าเวทีนะคะ
ฮะ
จาก ประสบการณ์ที่พวกเราสั่งสมมานะ
ครับ
ครับผม
คะ ไม่ว่าจะไปหน้าเวทีใดก็แล้วแต่นะคะหน้าเวทีก็จะมีข้ออ้างเสมอๆว่า อยากให้รางวัลน้ำใจเหมือนกันแต่ว่าพี่ไม่พกเงินสดและวันนี้เรามี QR code
โอ้โห
ให้นะคะ
โอ้โห โอ้โห
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปวันนี้เตรียมพร้อมมาให้แล้วด้านหน้าเวทีนะคะ
เดี๋ยวนะหนู
นะคะ
เนี่ยลองยืนถือดิ
นี่ QR code
อ่ะข้างหลังป้ายลีโอตรงนั้นยังสแกนติดเลยตรงนั้น
แผ่นเบลเลอร์เลย
โอ้แผ่นมันเริ่มเลยอ่ะ
เอาป่ะอันนี้ป่ะ บุ้ยอุ้ย โอ้
โอ้
ไม่ถ่ายเก็บไว้ก่อนถ่ายเก็บไว้ก่อน
ถ่ายเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปโอนที่บ้าน
เออ ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอ่ะเนาะ วันนี้ ขอบคุณค่ะ ไม่มีเพลงติดค้างอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วนะฮะมีไหมครับอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
ไม่มีนะเพราะฉะนั้นอยากร้อง
อ่ะเดี๋ยวหนู
คะ
คุณพี่เสื้อลาย
อ่ะคุณพี่เสื้อลาย
อ่ะเพลงอะไรฮะ
จ๋า จี้หอยหลอกไปบังหันดีอ่ะ โอ้ยอันเจ้าเต้นเพลงนะเจ้าฟังเพลงแน่ ย่างมากจากไหนจะขอเพลงจีหอยหน่อยค่ะประสันเอา
เอาเพลงอื่นนะเอาเพลงอื่นนะ
ร้อง ถ้าหนูร้องไปแล้วมีเพลงอะไรอยากฟังอีกไหมคะเพลงอื่น มีอีกไหมคะ ยังคิดไม่ออกตอนนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดออกแล้วบอกกันนะนะคะ ขอบคุณค่ะเอา ให้เงินนักร้องมองนักร้องแน่
เขินเขิน
ให้เงินนักร้องมองแต่มือเบส ได้ยังวะเนี่ย
เขินเขินเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมา
มา
นะคะ ขออนุญาต อุ้ยเพลงนี้เหรอ
เนี่ยเอาตรงนะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ก็ไม่โดนละเพลงนี้
จังไดจังยางมาให้มันถือเพลงนี้เนาะเป็นเพลงฮิตก็เข้าใจได้คือเป็นเพลงฮิตในช่วงนี้ไง เดี๋ยวลองดูนะคุณพี่นะ เฮ้ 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 คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี
โอ้
อ้าวคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี อ้าวแต่มี อ้าวแต่มี ว้าย เป็นตายานทำไมเนี่ยฮะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
ย่าไป
แม่ยังอีก
ย่าไป
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
ย่าไป ย่าไป
ถึงหน้าตาไม่หล่อแต่มีดอนะครับ
ย่าไป ว้าย ไม่ได้
อย่าไปพูด
อะไรลูก
มันคำหยาบพูดได้ไงนี่มันงานเปิดเด็กๆเด็กๆมาอยู่เยอะ
ไม่หยาบ หูไม่ดี หูเราไม่ดี
ฮะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
อ่ะ เออ
ถึงหน้าตาไม่หล่อ
เออ
แต่ขับรถยกล้อนะครับ
อ๋อ
โอ้ย
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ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 
ย่าไป ย่าไป
แก้ตัวแก้ตัว
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ชอบ
ฮะ ฮะ
อะไรวะ
ชอบอะไรรีบเฉลยด้วยอย่าเว้นนานอย่าเว้นนานเฉลยเลย
แต่ชอบเล่นดนตรีนะครับ
เออ โอ้ย ใจหายใจคว่ำเลย
คนจนมีสิทธิ์ไหม
ยังอีกเหรอพอแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วไม่มี
ใจล่วงลงไปที่ตะตุ่มแล้วเมื่อกี้ ไม่ นะคะอ้าว จ๋า คนจนมีสิทธิ์จับมือบอจับได้ค่ะ สุดยอด มักแห้งเป็นบ่ใหญ่ มักแห้งเป็นบ่
โอ้โห
ถอดข้อมือมาได้บ่
วาย
เอาทุกอย่างเลยนะ
ฮะ
เออ
ว้าย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
ถอดแหวนให้เลย
อีหลีบ่ค่ะอีหลีบ่ใหญ่ แทบแทบแลบดิแทบแทบแลบแทบ
เดี๋ยวแป๊บนึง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 
ฮะ ฮะ
อะไร
ถ้าผมเป็นพี่สาวคนนั้นนะ
ฮะ
ทำไม
เดินขนาดนี้ผมไม่รอให้แล้ว โอ้โห ตั้งต้นไกลเหลือเกิน
ปาดอุ้ยคุณพี่ถอดแหวนทองให้เลยแหมพี่น้องอุ้ย
เฮ้ยของแท้ของแท้
โอ้โห
ทำไมสายเปย์จังเลยอ่ะพี่น้องชาวอุบลเนี่ย ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จ๋ามักยูแมนบอขอบคุณหลายๆค่ะ
เออ
นั่น
ฮะ
โอ้ยอันเล่าใส่ขึ้นแล้วแล้วว่าผัวแนมเบิงอยู่แล้วว่าจังสั้น โอ้ย
เออแหมไอเราก็นึกว่าใจปั้มไง
โอ้ย ดูดน้ำเร็ววะ
แหวนก็ไม่ได้ไอไรก็ไม่ได้สักอย่าง
ห้ามตัว โอ้ โอ้ห้ามตัว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย โอ้ย
พันแก้วมาด้วย คุณพี่คนสวยคุณพี่คนสวยพันแก้วมาไม่เป็นไรแต่ว่า เงินเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยกูว่าเราได้ที่แล้วล่ะกูว่าเนี่ย กูเบิ่งแล้ว คอยว่าเราเบิดหลายเท่าแล้วย่าอย่างนี้แล้ววะ อ้าวคุณพี่คะ ขออนุญาตนะฮะมอบให้มือคีย์บอร์ดนะฮะ อย่าให้เสียชื่อไปให้
เฮ้ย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 
ต้องโอ้โหที่หลังคุณเอามาเอาหลอดออกก่อน
เอาละอย่าให้เสียชื่อที่เราคัดมานะบอกเลยนะคะ
อ๋อ
ไม่มีพลาด
นี่นี่นี่ด้านหน้าด้านหน้าเป็นไงด้านหน้ายอมไหมยอมไหมยอมไหม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
จัดไป
ย่าไป โอ้โห โอ้โห โอ้ย
ยอดเยี่ยม
คุณพี่ขอเหล้าโซดาน้ำอีกแก้วนะ
ไป
เราอย่าไปอย่างนั้นเดี๋ยวให้ วงเราชงกันเองได้อยู่โอ้ยเอ้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ร้องเพลงนี้ได้ไหมทีนี้เพลงนี้เพิ่งปล่อยลงไปใน TikTok เมื่อไม่นานนี้นะคะ ขอขาไม้ด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีขาไม้ร้องเพลงนี้ไม่เท่
เพ่ หยิบไข่หมาไป
เฮ้ยขาไม้
ทำไม
แล้วจะผวดน้ำพระแสงอะไรหรอ